สวัสดีค่ะกลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะกับการนำคำผญามาเล่าสู่ฟังมื้อนี้ได้ผญากับคำว่าอัตตสัมปทาถึงพร้อมแห่งตนก่อนขยายความมาฟังผญากันก่อนค่ะ อันว่าคนเฮานั้นกะทอกันทุกชีวิตคิดและทำทุกมือกะถือด้วยเรื่องธรรมกะเลยนำมาซึ่งถึงความเป็นมนุษย์ ในที่สุดสิฮู้คุณค่าฝ่ายกะของมองทางใดกะฮู้เห็นจริงทุกสิ่งอย่าง แสงสว่างเจิดจ้าเห็นแจ้งคู่สู่ทางบ้างกะเป็นคนฮู้เห็นทางของชีวิตย้อนว่าจิตยึดมั่นท่านโลกคู่สู่ยามผู้ลังคนกะใส่อาศัยอิทธิฤทธิ์ มีจิตใจแข็งกล้าอำนาจลื่นคน เที่ยวฝึกฝนจิตกาผ้าตนให้หลงเสือบ่หูเมื่อเอามาใส่ทางบ่ถือกะเล่ามีความหูสึกแบบนี้สิเป็นทางอ้างทิฐิ ขาดสติละลึกลู่ทางปัญญาแม่นบ่หลาย กะเลยกลายเป็นคนกายึดศรัทธาเน้นความเสือ เลยเป็นเสือเฝ้าถ้ำแถมซ้ำกะเล่าหิวถ้าเก่งหลายแต่ขาดสติก็ยังเป็นทุกข์ย้อนบ่ได้ดังใจนั่นเองการที่เฮาถึงพร้อมแห่งตนคือคนแก๊งหูจักแบ่งและแยกใส่เหตุกับพองผล ฝึกเป็นคนลดโลภโทสะและโมหะ ลดพองละกิเลสสิเห็นแจ้งแห่งธรรมมันสินำมาซึ่งถึงยามความสำเร็จ เฮ็ดอีหยังกะใส่สติตั้งอยู่บ่เศร้าทำให้เฮาหูจักใส่ปัญญาเข้ามาซอยคอยสังห้อมระลึกหูให้ถึงพร้อมแห่งตนถ้าแม่นเฮาหูจักใส่เอาปัญญานำความเสือ หูเมื่อคิงทุกเมื่อมองโลกบ่หลง เฮากะคงถึงพร้อมใจเย็นบ่เป็นทุกข์มีความสุขลื่นล้นเป็นย้อนเรื่องใจ ถ้าแม่นไผทำได้ลมหายใจกะสิมอนตาอ่อนซ่อนหูจักใส่ถึงพร้อมแห่งตนถ้าฝึกฝนทุกมือถือธรรมสมาธิสิเป็นคนถึงพร้อมเห็นหูแห่งตนซะแล้วพี่น้องเอ่ยอัตตะสัมปทาถึงพร้อมแห่งตนสิเป็นจังใดนั้นมาฟังขยายความกันจักหน่อยเนาะค่ะความถึงพร้อมแห่งตนหรือการทำงานให้ถึงพร้อมเป็นการฝึกตนจนเต็มสุดภาวะของความเป็นคนกะว่าใด เป็นการระลึกรู้อยู่เสมอถึงธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้และต้องฝึกนั่นก็คือการฝึกตนให้เต็มศักยภาพ เฮาฟังเรื่องนี้แล้วลางคนก็อาจสิสงสัยเนาะค่ะว่าเฮาควรสิฝึกอีหยังแน่ก็อย่างเช่นการฝึกภายใน การฝึกจิต ฝึกใจ ฝึกสมาธิ ให้เฮาฮู้ว่าการฝึกสมาธินั้นดีจั่งใดด้วยตัวของเฮาเอง แต่ก็ยังมีหน่อยคนเนาะค่ะที่ฝึกบ่เต็มศักยภาพของเจ้าของ อันนี้ก็ขอฝากเป็นข้อคิดร่วมกันเนาะค่ะ หากเฮาสิฝึกฝน โดยใช้สติกำกับการฝึกฝน เพื่อป้องกันการหลงหรือเอาความเชื่อความศรัทธานำจนเกินไป เฮาสิบ่จมปลักอยู่แค่เรื่องอิทธิฤทธิ์หรือฤทธิเดช ฉะนั้นเฮาควรสิเอาปัญญานำความเชื่อย่อมเกิดภาวะอัตตสัมปทา ถ้าท่านใดได้ฝึกฝนเต็มที่ด้วยศักยภาพของเจ้าของแล้ว เฮาก็สิเห็นภาวะเกิดขึ้นแก่ตนได้ด้วยตัวของเฮาเอง ถ้าท่านใดได้ฝึกฝนเห็นแจ้งแห่งตนแล้วอยากสิแชร์หรือว่าแบ่งปันให้กันฟัง ก็เขียนมาเล่าสู่ให้กันฟังนำแน่ เขียนเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ เพื่อเป็นการเฮียนรู้ร่วมกันกับการเกิดภาวะอัตตสัมปทา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในแสงทองแสงเงินของชีวิต ให้พิจารณานำมาใช้ตามศักยภาพการฝึกฝนของแต่ละท่านกันเอาเองเนาะค่ะ และเฮาก็สิเห็นอัตตสัมปทาความถึงพร้อมแห่งตนด้วยตัวของเฮาเอง นี่ก็เป็นหลักธรรมคำสอนที่นำมาเล่าสู่ให้กันฟังในมื้อนี้ ฟังแล้วเป็นจั่งใดแน่ หวังว่าทุกท่านคงสิมีโอกาสฝึกฝนไปจนถึงอัตตสัมปทาถึงพร้อมแห่งตนกันอยู่เนาะค่ะ เอาละค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันก่อนกับผญาที่มีชื่อว่าอัตตสัมปทาถึงพร้อมแห่งตน พบพ้อกันใหม่กับการติดตามฟังผญาในคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน สวัสดีค่ะ